I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that.
ทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องพิมรี่พายนะ เราสุ่มของกินไป 5 อย่าง ในราคา 59 บาท เราสุ่มของใช้ไป1อันด้วย แต่ว่าของกินมาก่อนของใช้อ่ะ ของกินมาก่อน ไม่เป็นไร เราสายกินอยู่แล้ว เราก็ต้องเอาของกินก่อนอยู่แล้วป่ะ <laughs> เราเสียตังค์ไปประมาณ 458 บาทนะ เราซื้อของกิน 59 ไป 5 อัน แล้วก็ของใช้ 79 บาทไป 1 อัน สั่งไปตั้งแต่วันที่ 18 เพิ่งได้ของเนี่ย วันนี้วันที่ 29 12 วัน รอของ 12 วันทุกคน <laughs> คือแบบนานมากแม่ นานจริงๆ แล้วคือแบบว่า ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มก็ แต่ก็มันคือของสุ่มอะเนาะ อย่าไปคิดมาก ราคาหลักสิบ เราจะหวังว่าเราจะได้อะไรแพงๆ มันก็ควรจะเป็นของได้ยากนะ ที่แบบก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ค่าส่งเขาแพงมากเลย ค่าส่ง 111 บาทแม่
พระเจ้าจอร์จ
คือค่าส่งคือแบบ
มันยอดมาก
เห็นค่าส่งแล้วแบบกูต้องเอฟให้แพงกว่าค่าส่ง จะได้รู้สึกดีขึ้น คือแบบค่าส่ง 111 บาท อ่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจบางอย่างมันอาจจะชิ้นใหญ่ก็นิดนึงเนาะ แต่รอของนานมาก 12 วัน ของใช้ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ นี่นะ กล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ตามส่งโดย Kerry ก็มาส่งเรานะคะ นี่ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่าว่าเราได้อะไรโอ้อุ๊ย ทุกคน สิ่งแรกที่เจอ พามพาม ทุกคน อ่ะ ให้ดูอย่างนี้ก่อนเลย คือแบบว่า นี่นะ ก็จะเป็นชิ้นแรกคือช็อกโกแลตแอลมอนด์แบบนี้เลย เห็นปะเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ ช็อกโกแลตแอลมอนด์นะคะ คืออันนึงมันก็จะมี 2 4 6 8 10 มี 10 อัน อ่ะ ได้มา 3 อัน นี่นะ ชิ้นแรก ของกินชิ้นแรก 59 บาท ได้มา 3 อัน ก็อันนึงก็มี 10 อันใช่ปะ ก็เท่ากับ 30 เราได้ 30 ชิ้นแล้ว อ่ะ ก็ได้อยู่เด้อ เอาไว้ข้างบนดีกว่า นี่ชูไว้ข้างบน เห็นปะ ไม่เห็นอ่ะ ช่างเถอะ อุ๊ย ตก อันที่2 อันนี้ก็น่าจะเป็นซีเรียลแบบอะไรสักอย่าง ในราคาที่เราสุ่มมา59 บาทนะทุกคนคือแบบเฮ้ย ไม่ได้ไก่กาลาเล่อยู่นะอันนี้ก็น่าจะแบบเกิน59 บาท แน่นอน เฮ้ยไม่คิดว่าจะได้ ทุกคนเราได้พริกทอดเฮ้ย คือแบบไม่เคยสั่งของเขามากินเลยเว้ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ซื้อของกับพิมรี่พายนี่คือครั้งแรกเลยแล้วรอของไป12 วันก็เลยรู้สึกว่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะมีครั้งต่อไปไหม มันรอของนานอ่ะ แต่ก็คุ้มอยู่ นี่59 บาทกับของสุ่ม แล้วเราก็ได้โอเคเจลลี่แบบดูดๆในราคา59 บาททุกคน เฮ้ยแก ฉันว่าฉันได้ของคุ้มเด้อ แกฉันได้ขนมจริงๆอ่ะขนมอย่างเดียวเลยแบบไม่มีอะไรที่แบบ เป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือจากขนม นี่ก็มาเป็นแพ็คเลยจ้า หมดละ เดี๋ยวเรามาดูกัน สั่งไป5 ชิ้น สั่งนี่คือของทั้งหมดที่ได้นะ ดูโอ้โห ทุกคนคิดเอาเองว่าคุ้มไหมอ่ะ คุ้มไหมล่ะ มันจะมีครั้งต่อไปไหมมาดูเอาเองนี่ แม่ดูสิช็อกโกแลตนี่จะตั้งไง ผามพาม ก็ได้อยู่นะแต่มันจะมองไม่เห็นอันนี้ เหยียบไปลูกเหยียบไป ผามพาม อันนี้ได้3 อันเลย เช อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่เราได้มานะทั้งหมด ก็ ของกิน59คูณ5ไปนะทุกคน เรามาดูของใช้อันต่อไปนะว่าเราจะได้ของคุ้มไหมรอบนี้ก็ถือว่าเราคุ้มนะ แบบไม่มีอะไรที่เรารู้สึกแบบว่าเราไม่อยากได้เลยเราก็โอเคกับทุกอย่างเลย รู้สึกว่าเราได้เกินกว่าที่เราคิดไว้ มันทุกคนบางคนแบบว่ามันก็ได้ทั้งของดีและไม่ดีนะเราก็อย่าไปคิดมากมันเป็นการสุ่มของนะมันก็เหมือนการวัดดวงว่าแบบว่าดวงเราจะได้อะไรเขาก็หยิบสุ่มๆมาก็แปะกล่องให้ก็คือแบบอย่าไปคิดมากว่าเราจะได้อะไรมันเป็นการแบบวัดดวงถ้าอยากได้ของดีๆเราก็เดินเข้าห้างซื้อของเลยดีกว่าอยากได้อะไรก็หยิบตามราคานั้นที่เราเห็นเลยที่เราอยากได้เราจะมาหวังว่า59 บาทฉันจะได้อะไรยิ่งใหญ่อลังการมันคงเป็นไปได้ยากนะวันนี้ก็จบแค่นี้นะคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย